สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่ราศีต่อมาราศีพฤศจิกนะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดในวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ อ่ะ มาพฤศจิก สิบหกถึงสามสิบ ธันวานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading พฤศจิกจ๋าเจอสิบดาบ เจอสิบดาบสิบถ้วย The Fool The Death จบจากอะไรมาจ๊ะ คุณจบจากอะไรมา อ่า ขอดูไพ่ของเขาก่อน ไพ่ของเขา ไพ่ของคนที่คุณรัก เป็นอย่างไรบ้าง ขอดูเขาก่อน The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ คุณมี The Fool เขามี The Fool ค่ะ ต่างเริ่มต้นใหม่ซะหรือเปล่า ต่างเริ่มต้นใหม่กับตัวตนของตัวเอง The Chariot ความสัมพันธ์ที่ยากต่อการที่จะเดินไป Justice มีความรู้สึกถึงอารมณ์ของความไม่ชัดเจน The Death มาทั้งคู่เลย จบแน่ๆเลย จบแน่ๆ มองดูแล้วน่าจะจบแน่ๆ <laughs> อ่ะ มา ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบค่ะ เป็นพลังงานหลักนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ควันมันขึ้นมาบน บน บนในนี่มากเกินไป เดี๋ยวอาจารย์ให้ควัน อัดคลิปอยู่นะ ควันไปทางนี้หน่อย ไปทางต้นไม้ เอ่อ หัน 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 หันมาทางนี้ หันเข้ากำแพงมาทางต้นไม้ ใช่ พอ พอ โอเค อ่ะ ขอโทษทีค่ะ อ่ะ ไปต่อนะ อ่า ไพ่ใบแรกของคุณได้เป็นพลังงานหลักของคุณเลยค่ะ สิบดาบ นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย มีความทุกข์กายทุกข์ใจหรือมีสภาพของการบาดเจ็บสาหัส การเลิกราหย่าร้าง ดวงไม่ดีนะ ช่วงนี้ไปทำบุญนิดนึงนะคะ ไปทำบุญทำสังฆทานนิดนึงนะ เจอสภาวะที่ถ้าถามถึงไพ่ใบนี้อาจจะมีคนตกงานก็ได้นะ การตกงานแบบกระทันหันหรืออาจจะอย่าไปตามที่อโคจร ที่อโคจรผับเทคอะไรแบบนี้ มองถึงสภาพร่างกายที่ย่ำแย่อาจจะเจ็บป่วยถึงล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระวังเนื้อระวังตัวหน่อยช่วงนี้ เก็บเนื้อเก็บตัวไว้ อย่าพยายามไปไหน อย่าพยายามซุกซนให้มันเยอะนัก โอเคปะอ่ะ คือเรียกของไพ่แห่งการมีเคราะห์เรียกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิบดาบที่คุณเจออยู่เนี่ยฟ้าอาจจะปิดอยู่ช่วงนี้ชีวิตอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาเข้ามาทุกๆเรื่องทุกๆทางเขาเรียกว่าผีซ้ำดำพลอยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ยิ่งต้องใจเย็นๆให้เยอะเลยถ้าเจอไพ่ใบนี้ในความสัมพันธ์อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ของคนอื่นที่แทรกเข้ามา ใครบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็เลือกการเลือกก็คือเลือกกลับไปอยู่กับครอบครัวก็เป็นไปได้ในบางพฤศจิกนะ แต่ในบางพฤศจิกไม่ได้มีครอบครัวแล้วก็คือการกลับไปอยู่กับครอบครัว ให้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้น เยียวยิวตัวเอง ด้วยเอาอ้อมกอดของครอบครัว มามาดูแลตัวเองประมาณนั้น บางคนอาจจะ มีครอบครัวมีลูกสองคนด้วยแหละนะจ๊ะ แต่ไปแอบมีอะไรเล็กๆน้อยๆ มี The Fool ขึ้นมาในตำแหน่งของ ความรู้สึกถึงการที่จะต้องแก้ไขปัญหาหรืออะไรก็ตาม The Fool เป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ การเยียวยา การยิว แล้วการเดินไปข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าในสถานะของวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่เราพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วเดินไปนะคะ มันมี The Death มาประกบที่ตำแหน่งคุณแล้วก็ตำแหน่งเขาด้วย เขามี The Death คุณก็มี The Death แล้วก็มีสิบดาบนี่น่าจะมีการจบเลิกลาหย่าร้าง การเดินออกมาจากใครสักคนในความสัมพันธ์ที่เขามี The Fool ด้วยนะ ในความสัมพันธ์ของคนบางคนถ้าเป็นครอบครัวจดทะเบียนสมรสอาจจะมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะ ต้องขึ้นลงขึ้นศาล อืม แต่ถ้าสมมุติว่าตัวตัวคุณเอง ตัวคุณเองมีครอบครัวแล้วแล้วไปมีกิ๊ก ความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่นั้นน่าจะไปไม่ได้แล้วค่ะ น่าจะไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลือกครอบครัว ถ้าถามว่าคุณจะเลือกใครระหว่างครอบครัวกับกิ๊ก คุณน่าจะเลือกครอบครัวมากกว่ากิ๊ก <laughs> ก็ไม่อยากจะขยี้นะจ๊ะ เออ วันนี้ซอฟซอฟใช่ป่ะ เอออาจารย์เหนื่อย The Magician อย่า อย่า <laughs> อ่ะ ไม่รู้นะ ใครเห็นไพ่ใบนี้ในคนบางคนค่ะ ในคนบางคนหรือบางสภาวะที่เกิดการเลิกลาหย่าร้าง หรือถ้าเกิดสภาวะของการเลิกกัน เพราะเหตุใดเหตุหนึ่งนั้นน่ะ The Magician เป็นไพ่ของโอกาส เป็นไพ่ของอ่า ความรู้สึกใหม่ๆ เป็นไพ่แห่งไพ่แห่งมหัศจรรย์ เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งพรหมลิขิต หรือมีสิ่งมหัศจรรย์บังเกิดขึ้น มันมีอะไรให้คุณต้องประหลาดใจเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่ อ่าชีวิตที่มีความพลิกผัน อะไรที่คุณคิดว่าจบกับใครไปแล้วกำลังเศร้าโศกกำลังเสียใจกำลังทุกข์กายทุกข์ใจอยู่นั้น คุณกับเขายังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอมาเจอมาพบมาพาน หรือมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ ในบางคนถ้ามีปัญหาเรื้อรัง ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีโอกาสที่จะมาคืนดีกันแบบน่ามหัศจรรย์เลยด้วยซ้ำนะจ๊ะ แต่ไพ่ใบนี้ก็ยังบอกว่าเขายังถือช้อยไว้ในมือ เช่นเขาก็ยังถือครอบครัวเขานะ แล้วเขาก็ถือคน และคุณก็ยังถือครอบครัวไว้นะ แล้วก็ยังถือคนใหม่ไว้ด้วยนะ ประมาณนั้น ขอดู The Magician ค่ะ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก อ่า ธาตุลมมิถุนตุลกุม จะได้พูดคุยกันอีกครั้งณ ณ ในสิ่งที่คุณคิดว่าทุกอย่างมันคงจะจบไปแล้ว จะได้พูดคุยได้เคลียร์ความในใจ เคลียร์ความรู้สึกต่อกันอีกครั้ง คุณรอคอยใช่ไหม รอคอยการเคลียร์ เดี๋ยวจะได้เคลียร์ค่ะ ขอดูเจ็ดเหรียญก่อน เจ็ดเหรียญคืออะไร เจ็ดเหรียญคือมองประเมินความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วยังอยากดู ยังอยากไปกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากดูว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย เขาเองคิดเช่นไรกับเรานะคะ ประมาณนั้น Justice the Sun อ่า ไพ่ของ Justice มา Justice มากับ The Sun เลย อาจารย์มองว่าในใครบางคนที่เลิกลาหย่าร้างนะจ๊ะ จะมีโอกาสกลับมาแบบปาฏิหาริย์ จะได้มาพูดมาคุยมาเคลียร์กันอีกครั้ง และจะได้ความสุขนั้นกลับคืนมา แต่มันไม่รู้สิว่าเป็นความสุขหรือความทุกข์ เพราะถ้าใครบางคนมีครอบครัวแล้วนะจ๊ะ ถ้าพฤศจิกมีครอบครัวแล้ว และไปมีกิ๊ก แล้วก็กิ๊กก็ยังกลับมา แต่ครอบครัวก็ยังอยู่เหมือนกัน มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นความสุขหรือความทุกข์กันแน่ <laughs> อ่ะ มาในส่วนของเขาค่ะ คนที่คุณรักเป็น The Fool ค่ะ King of Swords The Chariot Justice แล้วก็ Ace of Swords แล้วก็ The Death The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ เขาก็คงคิดอย่างเดียวกับคุณค่ะ การเริ่มต้นใหม่ไปในวันข้างหน้า การที่เขาคิดว่าเขาไม่มีใครสักคนที่อยู่ตรงนี้แล้ว ชีวิตเขาจะเป็นยังไง การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะ กับพฤศจิกเหรอ หรือกับคนอื่น ขอดูหน่อยค่ะ เขายังคงกักกอด ยังคงหวงคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังอยากได้ไว้ คนคนนี้อาจจะขี้หึง แล้วก็หวงของ เป็นคนที่ค่อนข้างหวงของของตัวเอง เพราะฉะนั้นคือคุณคือของของเขา เขาก็ยังหวง ยังอยากมีไว้ นะจ๊ะ ยังอยากเริ่มต้นใหม่ด้วย แต่คนคนนี้เป็น King of Swords เขาจะคิดไต่ตองทบทวน อาจจะออกอารมณ์ของคนที่คิดมากๆหน่อย อาจจะพูดจาไม่หวานขวานผ่าซากตรงไปตรงมา และใช้สมองมากกว่าหัวใจ เพราะเขามองว่าความสัมพันธ์ที่ยากลำบากเนี่ยนะ แต่มันก็ยังพอไปกันได้ มันมี Justice มาหนึ่งใบแล้วก็ Ace of Wands เขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์และเขาใช้ความคิดอยู่ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบไปแล้วจริงๆ หรือจะเป็นการจบเริ่มต้นใหม่อีกรอบ เขาดู The Death เขา The Death เขาคืออะไร เขารู้สึกว่าไม่มีคุณอ่ะ เขาเหงา เขาเหงา เขาเบื่อ มันเหมือนการขาดการเติมเต็มจากอะไรสักอย่าง เออ มีคนมาขอโอกาส มีคนมาหยิบยื่นไมตรี ช่วงนี้เขาอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดดูเบื่อเบื่อในการที่เขากับคุณ เจอสเจอสสภาวะความสัมพันธ์ที่เลิกลา เขาเลยแบบมันเหมือนขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเสียใจ ใช่ เขาเสียใจ สี่ถ้วย ห้าถ้วย คือมีคุณอยู่ในชีวิต มันก็ มันก็ดีนะ แต่ไม่มี มันไม่ดีเลยนะ ประมาณนั้น <laughs> เก้าถ้วย แต่จริงๆ เขาก็เป็นคนรักตัวเองนะ จริงๆ จริงๆ การกลับมาครั้งเนี้ย มันไม่ใช่มาเพื่อสนองตอบตัวเขาเองสิ มันเป็นไอ้ไม่ได้มาเพราะสนองตอบคุณนะสิ แต่เพราะเขาขาดคุณไม่ได้ต่างหาก เขามีคนในความสัมพันธ์ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่เป็นไรหรอก ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ ไม่มีทิศ ไม่มีทาง ไม่มีสถานะ ก็ได้นะ ก็ได้ เขายังอยากอยู่ตรงนี้ เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงาน หรือเป็นคนที่เป็นทหารตำรวจราชการก็ได้นะ หรือเป็นครูก็ได้ คนที่มีความมุ่งมั่นมานะพยายามในการทำงาน อืม ตำแหน่งใหญ่โตทีเดียว ทำงานเก่ง ทำงานถนัด เป็นคนที่มีความคิดดี ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนเก่งทีเดียวนะคะ คุณอยู่กับคนเก่ง เขาเรียกว่าคนมีฝีมือ อ่ะ ไปต่อสิ ไปยังไง จะไปยังไง อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ พฤศจิก เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดกับคุณยังไงนะตอนนี้ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินประเมินแล้วถึงมันจะไม่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีแต่มันมีใจที่ฝักใฝ่เข้าหากัน ใครบางคนมีครอบครัวแล้วจริงๆคุณหรือเขาต่างคนต่างมีครอบครัวอ่ะแฟร์ๆไว้เฮ้ยความต้องการมันมากกว่าจิตใจที่ถูกต้องค่ะ คือมันเหมือนมีคนรู้อีกฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็มีครอบครัวอยู่แล้วแต่ความต้องการความอยาก <laughs> มันอยู่เหนือสิ่งอื่นใดควบคุมตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ The Devil คุณกับเขาคงยังเป็นกรรม คือกรรมมันเกิดจากการกระทำกรรมเกิดจากพฤติกรรม เพราะฉะนั้นไพ่พระสังฆราชมาเตือนแบบนี้ กับ The The Devil เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิดคิดได้คิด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 อะไรนะคิด อ่าเรียกว่าอะไร รู้หมดแต่อดไม่ได้รู้ว่าอะไรดีรู้ว่าอะไรชั่วรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกรู้ทุกอย่างแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะแรงแห่งกรรมนี้ไหมแรงแห่งกรรมบางทีพยายามควบคุมอารมณ์สติควบคุมให้ตัวเองอยู่กับร่องกับรอยแล้วมันก็ยังทำผิดได้เขายังนึกถึงคุณยัง ยังเหมือนมีความขาดคุณไม่ได้ขาดไม่ได้ประมาณนั้น ใจมันโหยหาใจมันอาทรใจมันขาดกันไม่ได้เพราะแรงแห่งกรรม เขามองแบบนั้นเขาคิดถึงคุณทุกขณะจิตค่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะคุณคิดยังไง สิบไม้เท้าเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่รุ่มลุ่มดอนดอนเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้แต่วางลงได้ไหมก็วางลงไม่ได้มีใครบางคนกำลังตัดสินใจคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุและผล คุณเครียดคุณนอนไม่หลับจิตตกกระร้าระรังกับความสัมพันธ์และรอคอยด้วยความหวังแต่ถ้าให้คุณเลือกคุณจะเลือกความถูกต้องและครอบครัวคุณเป็นหลักค่ะ คนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามแอบคบแอบคุยแอบชอบนั้นคุณอาจจะเคลียร์ไว้ ถ้าเขาอยู่ได้อยู่แต่เขาอยู่ไม่ได้มันก็ต้องจบแต่คุณจะเลือกครอบครัวและความถูกต้องเป็นหลัก นะคะ เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เสียใจ The Lover เขาขาดคุณไม่ได้หรอกเขารู้สึกว่าเขารักคุณมากทั้งๆที่รักนี้เขาก็ไม่ได้เลือกคุณคุณเองก็ไม่ได้เลือกเขา เออ ต่างคนต่างมองความสัมพันธ์แต่ต่างคนต่างรู้ว่ารักครั้งนี้มันยังมีความสุขมันมี The Sun มันมีความสุขคนที่คุณคบคุณคุยอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้หรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะรักนี้เป็นสุขอยู่เป็นความรักที่เป็น The Sun เป็นความสุขเป็นความต้องการที่อยู่นอกเหนือจากจิตใจของคน มีการให้แต่ไม่ได้เป็นการรับอืม เขาจะทำยังไงหรอ เขาจะขอโอกาสค่ะ เขาจะขอโอกาสกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะขอโอกาสอีกครั้ง เขามีความรู้สึกว่าในบางคนอ่ะ มันแยกทางกันไป หายกันไป ห่างหายกันไป แล้วไปรู้ตัวเองว่า ถ้าฉันไม่มีเขาแล้วฉันไม่มีความสุข ฉันไม่มีเขาแล้วฉันทุกข์มากๆ ทุกข์จนทนไม่ไหวอ่ะ ก็เลยมีคนที่แบบต้องการจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อ่า เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าคุณรู้สึกเหมือนเขาไหม เขารักคุณ King of Cup เขายังถือคุณไว้ในมือ แต่ว่าเขาจะนิ่งๆ เฉยๆ กับความรู้สึกเหล่านี้ แล้วส่องคุณดูคุณ เขาจะบอกว่าในใจของเขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนๆ อืม อ่ะ ความในใจของเขาที่เขาบอกได้ค่ะ ขอความในใจเขาหน่อย ถ้าเขาบอกคุณได้เขาจะบอกอะไรกับคุณคะ เอ้ย เดี๋ยวสิ อ่า สิบหก สิบหกถึงสามสิบนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรก่อน ความสัมพันธ์ของคุณสิบดาบ ยังนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ค่ะ ความมั่นคงสี่ไม้เท้า อาจารย์มองว่าในความรักของคุณอาจจะมีการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เป็นเกณฑ์อาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องช่วยส่งเสริมกันในด้านของความรักการงานการเงิน มันมีงานที่จะต้องประสานกัน อาจจะเดินสวนกันอยู่ในที่ทำงาน อืม การเริ่มต้นใหม่ The Death เริ่มต้นกับความรัก โอ้ย ไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นมาถึงสามใบ ที่ผ่านมามันเจ็บ มันทุกข์ มันทรมาน ในความรักครั้งนี้จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับงานด้วยนะ เหมือนได้ เหมือนได้คนกลับมาก็ได้งานกลับมา ถ้าคนหายไปงานก็หายไป เงินก็หายไป ชีวิตก็หายไปด้วย มันมองได้แบบนั้น และจะได้พูดได้คุยได้เคลียร์กัน ความสัมพันธ์ที่จบลงไปจะกลับมาอีกครั้ง เพราะยังมีความรัก ความรุ่มหลง กิเลสตัณหา หรือคุณบอกว่าคุณรักกันนั่นแหละ แต่การรักที่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลา แต่ก็รักกันนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เออ จะได้กลับมาอีกครั้งค่ะ จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เมื่อไหร่ไม่รู้ รอ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้ความในใจของเขาที่จะฝากบอกคุณคืออะไรคะ สี่ดาบ การรักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เจ็ดดาบ มีคนไม่ซื่อ มีคนพูดไม่จริง มีคนพูดปด มีความแตกต่าง แต่ก็ยังมีความรัก รักที่เขาไม่เลือก มีเจ็ดถ้วย ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะ พิจิกที่ไม่ใช่ครอบครัวนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างระเมอเพ้อพก เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเจ็ดถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีอะไรแน่อะไรนอน ไม่ได้มีอะไรนอกจากความรู้สึกล้วนๆ ใจล้วนๆ ไปด้วย ด้วยแรง แรงกรรมหรือแรงกิเลสตัณหาล้วนๆ อืม มันจะเป็นการไปไปกลับกลับ on on off off สิบดาบยังปรากฏอยู่นี่ สิบดาบยังคงบอกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย ต่อให้กลับมา ต่อให้มาพูดมาคุยมาเคลียร์ต่อให้ความสัมพันธ์ได้กลับมาพัฒนากันใหม่อีกครั้งแต่สิบดาบก็รอคนอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นตัวจริงความสัมพันธ์ที่แอบคบแอบคุยแอบชอบนั้นน่ะ ปลายทางแห่งความฝันของคุณสองคน ความฝันเจ็ดถ้วยเพ้อ ความฝันนั้นมันมีสิบดาบรออยู่ มันมีนรกรออยู่ <laughs> เออ <coughs> ถ้ามันเป็นลักษณะของการผิดขั้วผิดคนผิดเวลานะคะเออโอเคป่ะ บอกว่ารักกันน่ะมันมี Two of Cups แต่รักครั้งเนี้ยมันเป็นรักจริงๆหรือเปล่าลองไปนั่งตรองดูว่า มันเหมือนคนโดนของไหมคนเราความรักมันต้องมีเหตุมีผลแต่ในบางคนมีความรู้สึกว่ายังฝันถึงยังคิดถึงทำไมถึงเลิกกับเขาไม่ได้มันเจ็บปวดแสนสาหัสมาเข้าฝันเหมือนคนโดนของเลยอ่ะอืมไปดูนะว่าใช่ปะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบความสัมพันธ์นี้ Knight of Wands ความต้องการความปรารถนานั่นไง เงินมาแล้วผลประโยชน์เงินทองในความสัมพันธ์นี้ค่ะอีกคนนึงอยากได้ตัวอีกคนนึงอยากได้ตังค์ <laughs> เออ เออไม่รู้จะตียังไงไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยอ่าอีกคนนึงอยากได้ตัวบางคนได้ตัวแถมตังค์ด้วยเอาเงี้ย เพราะว่าใครบางคนมันมีครอบครัวมีเจ้าของแล้วตระหนักให้ดีในความสัมพันธ์นี้ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์พฤษภกันมังกร นะคะเป็นไพ่ของความรักที่มันมีเงินทองการ support กันเรื่องของเงินทองในเรื่องของการอยู่กันด้วยผลประโยชน์เขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณคอยหนุนคุณหนุนหลังคุณคอยเป็น back คอยเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบสามารถชี้ให้คุณออกจากงานได้หรือตกงานได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณนั้น นะคะเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า The Hermit ค่ะ The Hermit การปลีกวิเวกการคิดไตร่ตรองทบทวนให้ถ้วนถี่ในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณควรจะจบ หรือจบแล้วเริ่มต้นใหม่ การที่จบแล้วเริ่มต้นใหม่มันสามารถเป็นครอบครัว เป็นความมั่นคงได้จริงๆหรือหรือจริงๆมันเป็นแค่ภาพลวงตามันอาจจะเป็นได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่ถ้าจะแบบอยู่กันยาวไปเลยอยู่กันยืดไปเลยเป็นครอบครัวกันมันต้องมีใครสักคนที่ยอมทิ้งสิ่งที่มีอย่างเช่นถ้าพิจิกมีครอบครัวแล้วยอมเลิกกับผัวยอมเลิกกับเมียไปเอาเขาไหมล่ะ เออหรือถ้าเขามีครอบครัวแล้วเขาจะยอมเลิกกับเมียยอมเลิกกับผัวมาเอาคุณไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่ ลองตองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นได้แบบไหน มันเป็นได้แค่ความฝันเหรอ หรือมันเป็นแค่ อารมณ์มันพาไปหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ความต้องการที่มีนอกเหนือจากจิตใจ ไม่ได้มองถึงถูกผิดศีลธรรมหรือเปล่า อันนั้นแล้วแต่คุณจะตองดูนะจ๊ะ ไม่ก้าวร่วง แนะนำได้บอกได้ชี้แนะ ชี้แนะ ชี้นำ ชี้แนวทาง แต่จะทำหรือไม่ up to you อยู่ที่คุณ เพราะว่ากรรมอยู่ที่การกระทำของคน กรรมอยู่ที่พฤติกรรมของคนนะคะ คนเรามีการศึกษา มีความคิด มีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องการศึกษาขัดเกลานิสัยทำให้เราต้องรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรควรไป อะไรถูกคือความถูกต้อง การศึกษาสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือความถูกต้อง อะไรคือศีลธรรม อะไรคือสิ่งที่ต้องทำในชีวิตนะจ๊ะ พฤศจิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ